สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณป้าขาเลาะขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ทั้งผู้ชมใหม่แล้วก็ผู้ชมเก่า แล้วก็ผู้ชมที่กดติดตาม แล้วก็ยังไม่กดติดตามทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนะคะ ช่องอวันนี้คุณป้านะคะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ คอมเมนต์นะคะในเพจพี่บัวขาวนะคะ เพราะว่ามันพี่บัวขาวเขาลงโพสต์ที่เกี่ยวกับการพิธีไหว้ครูนะคะของตำรวจภาคห้านะคะที่เชียงใหม่นะคะ ก็จะมีทั้ง กัมพูชานะคะเข้ามา ด้อยค่ามาบูลลี่มาต่อว่าต่างๆนานานะคะ มาเคลมพิธีไหว้มวยไหว้ไหว้ครูของมวยไทยเรา และเหนืออื่นใดยังมีคอมเมนต์เด็ดคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยนะคะ คอมเมนต์นี้นะเด็ดมาก เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าคอมเมนต์เขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ฝากคุณผู้ชมที่เพิ่งรับชมคลิปนี้นะคะถ้าคุณชอบใจนะคะ สไตล์การอ่านคอมเมนต์สไตล์การเล่าข่าวพื้นฐานทั่วไปรอบประเทศบ้านเราช่วงนี้นะคะ ก็ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยนะคะสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนคุณป้าได้ด้วยการทุกครั้งที่ช้อปปิ้งอ่ะออนไลน์นะคะ ทางแอปส้มแล้วก็แอปฟ้าคุณผู้ชมสามารถกดผ่าน ลิงก์ข้างล่างที่คุณป้าแปะไว้นะคะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะในนั้นนะคะ ทั้งแอปส้มแอปฟ้า ก็ถือว่าได้เป็นการช่วยเหลือคุณป้าทางอ้อมนะคะ ก็ไปชม คลิปนี้กันเลยค่ะว่าคุณป้าจะพูดถึงมุมมองของคุณป้าในเรื่องนี้เช่นไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าที่เราจะพูดเนี่ยคืออะไร เราจะพูดถึงงานไหว้ครูมวยไทยนะคะ นะคะ จากของตำรวจภูธรภาคห้านะคะ วันที่เจ็ดเมษายนนะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็ มีการ ลงไว้แล้วค่ะว่าวันศุกร์ที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ลานประตูท่าแพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นโครงการสำหรับ ตำรวจไทยนะคะ อนุรักษ์สืบสานมรดกไทยนะคะ ได้จัดขึ้นตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เพื่อเป็นแนวคิดยกระดับมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ชมคลิปต่อไปว่า ซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยของเราเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์สามารถเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็โด่งดังนะคะ ระดับโลกขนาดไหนผ่านคลิปต่อไปคลิปต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวคุณป้าจะเล่าให้ฟังว่ามวยไทยเราเนี่ยดังไกลในสหรัฐขนาดไหนขนาดจัดปุ๊บเปิดขายตั๋วนี่หมดเกลี้ยงภายในไม่กี่ชั่วโมงเลยนะคะ อืม และทีนี้นะคะ อ่าตำรวจภูธรภาคห้าได้ร่วมมือกับค่ายมวยบัญชาเมฆก็คือค่ายค่ายมวยของพี่บัวขาวนะคะทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง เอ็ม โอ ยู ในการร่วมส่งเสริมผลักดันให้กีฬามวยไทยได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและเป็นการร่วมสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอย่างเป็นรูปธรรมด้วยการเป็นสื่อกลางในการส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดบุตรหลานของข้าราชการตำรวจเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจในการออกกำลังกายรักษาสุขภาพด้วยกีฬามวยไทย และเป็นการขับเคลื่อนกีฬาสู่ชุมชนและหมู่บ้านตำรวจภูธรภาคห้าได้ให้ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าบรรจุกีฬามวยไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรให้กับนักเรียนนายสิบตำรวจและการฝึกมวยไทยโดยมีครูมวยจากค่ายบัญชาเมฆเป็นผู้สอนแน่ละค่ะเพราะว่าค่ายมวยของพี่บัวขาวเนี่ยเขาอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะอืมและโครงการนี้ก็ได้มีการฝึกมวยให้นักให้กับนักเรียนนายสิบตำรวจที่กำลังศึกษาอยู่จำนวนเจ็ดร้อยนายโดยมีครูมวยจากค่ายบัญชาเมฆเป็นผู้ฝึกสอนภายใต้การควบคุมของร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆนะคะหรือว่าบัวขาวบัญชาเมฆนะคะวัตถุประสงค์ก็คือนะต้องดูวัตถุประสงค์ก่อนนะ ก็คือหนึ่งเพื่อร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าเสือพระบิดาแห่งมวยไทยอันเป็นศิลปะการการป้องกันตัวและการต่อสู้ประจำชาติที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาลนี่คือวัตถุประสงค์นะคะของการที่เขาจัดไหว้ครูมวยครั้งนี้นะคะอันที่หนึ่งแล้วนะคะอันที่สองเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของแม่ไม้มวยไทยอันเป็นมรดกทางภูมิปัญญาสืบสานมวยไทยเป็นมรดกไทยมรดกโลกให้แพร่หลายนะคะอันที่สามนะคะข้อที่สาม เพื่อเสริมสร้างการฝึกวินัยให้กับผู้เข้ารับการฝึกรู้จักการแบ่งเวลามีการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสติปัญญาส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกายทำให้ผู้เข้ารับการฝึกมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสามารถปรับตัวอยู่ในสังกัดได้อย่างมีความสุขนะคะ และก็ข้อที่สี่เพื่อให้ข้าราชการตำรวจบุตรหลานและประชาชนในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคห้าได้ร่วมกันส่งเสริมให้มวยไทยได้รับความสนใจอย่างแพร่หลายนะคะอันนี้คือประโยชน์นะคะความมุ่งหวังของเขาคือไว้ง่ายๆก็คือการที่เขาจัดครั้งนี้ก็คือมีประโยชน์มีข้อมุ่งหวังนะคะมีวิชั่นหรือว่าวิสัยทัศน์อย่างสี่ข้อที่คุณป้าเล่ามาทีนี้พี่บัวขาวนะคะเขาก็แชร์แหละค่ะแชร์โพสต์นี้ไปนะคะพี่บัวขาวเขาก็แชร์ว่ากิจกรรมวันนี้พร้อมแล้วคัดจากเจ็ดร้อยนายมาที่ลานประตูท่าแพสองร้อยนายนะคะคือจากเจ็ดร้อยเนี่ยเขาคัดมาสองร้อยนะคะมาไหว้ครูมวยที่ตำรวจที่ประตูท่าแพนะคะลานประตูท่าแพนะคะก็เขาก็ลงภาพอะไรต่างๆนานานะคะทีนี้ก็มีเขมรล่ะค่ะเข้ามาดิ้นอ่ะเขมรดิ้นเนี่ยเราก็ยังไม่เจ็บใจใช่ไหมเขมรดิ้นด่าเราต่างๆนานาว่าเออ ขอบคุณนะที่อ่า ส่งเสริมมวยกุนขแมร์อ่ะอันนี้ก็บอกว่าก๊อปปี้กุนขแมร์อ่ะอันนี้มรดกของเขมรเออเขมรคือต้นตำรับนะคะ แต่ คอมเมนต์หนึ่งที่มัน ร้อนแรงแล้วก็แบบว่าทัวร์ลงอย่างหนักหน่วงมากก็คือคอมเมนต์ของคนไทยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะแปะให้ดูว่าเขาเม้นยังไงนะคะก็จะปิดชื่อเขานิดนึงนะคะ ก็เขาบอกว่าหาประโยชน์ไม่ได้เลยครับนะคะทีนี้พี่บัวขาวนะคงจะไม่ใช่พี่บัวขาวหรอกอาจจะเป็นแอดมินผู้ดูแลเพจเขานั่นแหละค่ะเขาก็มาตอบกับคอมเมนต์นี้ว่า ขอเสนอความเห็นบ้างนะครับการที่พูดว่าให้คนอื่นด้อยค่าลงให้ต่ำลงไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมาเลยนะครับและอีกประการ งานที่ งานหรือกิจกรรมที่ทำคุณค่าก็ไม่ได้ลดลงเพราะเป็นเรื่องของประโยชน์ส่วนรวมและมรดกของชาติอันดีงามยิ่งตอนนี้ต่างชาติบางประเทศก็พยายามด้อยค่าแบบคุณนี่แหละครับมวยไทยและก็พี่บัวขาวคือคนไทยทุกคนต้องรักษาไว้นะคะใช่ค่ะมวยไทยตอนนี้นะคะโดนเขมรเนี่ยย่ำยีอย่างหนักหน่วงนะคะด้วยการพูดซ้ำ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 ไปซ้ำมาว่ามวยไทยก๊อปปี้กุนขแมร์มวยไทยก๊อปปี้กุนขแมร์นะคะจนทั่วโลกแทบจะเข้าใจผิดอยู่แล้วนะคะ ก็เราก็ต้องมีหน้าที่ประกาศให้ชาวโลกรู้ไว้ผ่านกิจกรรมว่ามวยไทยเนี่ยไม่ได้ ก๊อปปี้กุนขแมร์คนละแบบคนละอย่างให้ดูอย่างการไหว้มวยก็ไหว้ครูก็เป็นต้นนะคะ คุณจะไปดูได้เลยว่ากุนขแมร์มีรูปแบบการ ไหว้ครูต่อสู้ยังไงนะคะและก็มวยไทย มีลักษณะการไหว้ครูและการต่อสู้ยังไงทุกท่าในการไหว้ครูมันคือท่ามวยนะคะที่เขาเอามาทำท่ามวยให้ดูแบบเชื่องช้าลงว่าเนี่ยท่ามวยอันนี้ยกขาอย่างนี้คือท่านี้ทำท่าอย่างนี้คือท่านี้เพียงแต่ว่าเขามาทำในลักษณะการไล่ลำไหว้ครูนี่ความแตกนี่คือความแตกต่างนะคะของมวยไทยและก็กุนขแมร์เขาเลยให้ดูผ่านการไหว้ครูส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าหาประโยชน์ไม่ได้เลยครับ ก็มาดูแหละค่ะว่าคนที่เขาไปดูเนี่ยเขาตอบกลับยังไงก็มีข้อความตอบกลับเยอะมากนะคะ เขาบอกว่า คนนี้นะเขาสร้างชื่อเสียงสร้างซอฟต์พาวเวอร์คุณก็ไปว่าเขาส่วนตัวคุณนั้นเอาแค่จ่ายภาษีไทยก่อนไหมต่างคนต่างก็สามารถสร้างสรรค์ได้เอาเวลาไปสร้างสรรค์เนี่ยเขาบอกกับเจ้าของคอมเมนต์นี้นะคะ คนนี้บอกว่าโอ้ย ทำตัวเองให้เป็นประโยชน์นะครับจะได้หาประโยชน์ได้หรือเข้าไปเรียนใหม่เริ่มจากอนุบาลนะครับเผื่อพัฒนาการสมองอาจจะดีขึ้นแค่นี้คิดไม่ได้หรือคิดได้แค่นี้จริงๆนะครับโอ้แต่ตอบเจ็บนะคนนี้คนนี้บอก เน็ตไปว่าโอ้ยคุณนะ เอฟ ซี เขมรมาแล้วหนึ่งเออใช่นะคะตัวเป็นไทยใจเป็นเขมรหรือว่าเป็นเขมรแต่ว่าแอบเป็นคนไทยก็ไม่รู้นะคนเจ้าของคอมเมนต์คนนี้นะอืมคนนี้เขาบอกว่าเป็นตอบกับเจ้าของคอมเมนต์นะคะว่าเป็นการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ครับ และให้ความเคารพต่อครูบาอาจารย์บรรพบุรุษของเราที่ช่วยกันสร้างสรรค์พัฒนามวยไทยและยังคงสร้างรายได้เข้าประเทศอีกมากน่าเสียดายที่คุณไม่เห็นคุณค่าใช่ค่ะเบื้องต้นเขาก็ประกาศอยู่แล้วนะโครงการนี้ว่าประโยชน์อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างที่ป้าอ่านมาให้เริ่มต้นแต่คนคนนี้คือเขาไม่คิดอะไรหรอกค่ะเขาขอให้เขาได้ด้อยค่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความเป็นไทยเนี่ยเขาจะรีบมาด้อยค่านะลักษณะของคนคนนี้นะดูแล้วนะขนาดตอนนี้มวยไทยทุกคนโอ้ยคนไทยนะไม่ว่าจะเสื้อแดงเสื้อเหลืองหรือว่าอะไรล่ะสามนิ้วอะไรอย่างนี้นะก็ร่วมกันล่ะค่ะแท็กทีมกันไปต่อสู้รบกับเขมรในโซเชียลเพื่อว่าจะอ่าชิงความได้เปรียบอ่ะประกาศตัวเป็นเอกลักษณ์ว่ามวยไทยเป็นของไทยกุนขแมร์ก็เป็นของกุนขแมร์มันคนละอย่างมันคนละแบบไม่ใช่มาบอกว่าอ่ามวยไทยไปก๊อปเขมรแต่คนคนนี้มาบอกว่าการไหว้ครูนั้น ไม่มันไม่มีประโยชน์นะคะอย่างน้อยๆก็มีประโยชน์ล่ะค่ะสำหรับกำลังพลแล้วก็ชาวบ้านที่รอบๆนั้นเขาได้มาออกกำลังกายนะคะแล้วก็ส่งเสริมเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วคุณไม่ดูซอฟต์พาวเวอร์คุณไม่รู้จักนะคุณไปดูอ่ารายการ ONE Championship นะโอ้โหโด่งดังมากในหมู่นักมวยต่างชาติเขาติปรางวัลนักมวยเขาทีเป็นล้านๆฮือฮาจะตาย นะ คนนี้บอกว่ามีความอ่อนด้อยของสติหลังจาก เสพจุดๆๆเข้าไปเออนะคะ เขาตอบคอมเมนต์คนที่บอกว่าไม่มีประโยชน์นะ คนนี้บอกว่าครับพ่อคนทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเคยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงพยายามหาวิธีรักษาคำว่ามวยไทยไว้ไม่ให้ชาติอื่นข้ามไปแดกคำว่ามวยไทยช่วยทั้งทางด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวการจ้างงานแรงงานและสินค้าเกี่ยวกับมวยไทยยอดขายมหาศาลใช่เอาเฉพาะกางเกงมวยไทยนี่ก็โอ้โหไม่รู้จะขาย ไปขนาดไหนแล้วยิ่งมีการไล่ลำแบบนี้นะฝรั่งเห็นยิ่ง Amazing ตื่นตะลึงนะคือคนที่คอมเมนต์คนนี้นะคืออยู่ในกะลาโดยแท้หรือว่าทำเป็นโง่แล้วก็อวดฉลาดชวนคุณผู้ชมล่ะคะช่องคุณป้าเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงการไหว้มวยไทยเนี่ยการไหว้ครูมวยการจัดไหว้ครูมวยเนี่ยทั้งระดับหลักลงหลักฐานกินเนสบุ๊กแล้วก็ระดับเขาก็คือทำเรียกนักท่องเที่ยวด้วยแหละช่วงนี้เชียงใหม่มันเงียบนะคะคุณผู้ชมคิดว่า มีประโยชน์ไหมหรือว่าไม่มีประโยชน์ก็เม้นแลกเปลี่ยนกันได้นะคะคิดว่าไม่มีทัวร์ลงหรอกเพราะช่องคุณป้าช่องเล็กๆแต่นี่หานกล้าไปลงคอมเมนต์แบบนี้ในช่วงระยะที่คนไทยกำลังปกป้องศิลปวัฒนธรรมไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้ก็ทัวร์ลงนะคะคิดต่างได้แต่เราไม่แตกแยกนะคะคนไทยทุกคนนะคะเนี่ยมาอ่านคอมเมนต์นี้ต่อว่า เพราะคนทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ เคยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงพยายามรักหารักษาหาวิธีรักษาคำว่ามวยไทยไว้ไม่ให้ชาติอื่นข้ามไปแดก คำว่ามวยไทยช่วยทั้งทางด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวการจ้างงานแรงงานและสินค้าที่เกี่ยวกับมวยไทยยอดขายมหาศาลถึงปีหนึ่งหลายหมื่นล้าน ซึ่งผมไม่กล้าเขียนตัวเลขเพราะจำไม่ได้กลัวคลาดเคลื่อนจะโดนแถอัดยาวอีกลองค้นหาข้อมูลดูนะ ว่าที่บัวขาวทำมีประโยชน์อะไรบ้างช่วยไทยด้านไหนบ้าง อืมคนเม้นนี้นะเดี๋ยวแคปไปให้คุณผู้ชมดูว่าเออเขาเขาเขียนดีไงนะ เอาเฉพาะอย่างที่ป้าบอกนั่นแหละว่า เฉพาะ กางเกงมวยไทยเนี่ยนะยังไม่รวมที่ต่างชาติเข้ามาเรียนเข้ามา ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับมวยไทยนี่ก็เยอะนะต่างชาติเข้ามา เรียนแล้วก็เปิดยิมสอนหาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวได้เยอะแยะเหมือนอย่างไอเทียโก้แหละค่ะนะคะ เปิดยิมสอนมวยไทยแต่ตัวเองบอกว่าฉันเนี่ยเป็นกุนขแมนะคะไม่เห็นบอกว่าฉันสอนกุนขแมนะแน่จริงก็เอาป้ายลงมวยไทยนะเอาขึ้นป้ายว่าที่นี่ โปรโมเตอร์สำหรับกุนขแม นะคะคุณก็จะได้รู้นะคะก็คอมเมนต์ด้านดีก็มีแหละค่ะคอมเมนต์ก็บอกว่าอ่า ก็มีคอมเมนต์เนี่ยเออทัวร์ขอทานลงเออเหม็นมาหัวเราะทุกภาพเลยเออใช่เขมรมันก็มาเยาะเย้ยเราและยิ่งมีคนไทยใจเขมรแบบนี้มาคอมเมนต์นะคะคนไทยก็เลยยิ่งเดือดคูณสองนะคะคนนี้บอกว่าศิลปะวัฒนธรรมไปวัฒนธรรมไทยเป็นมรดกอันทรงคุณค่าเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติที่ได้รับความชื่นชมจากศรัทธาจากนานาชาติแสดงถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ภูมิปัญญาและจิตวิญญาณไทยที่บรรพชนได้สร้างสั่งสมส่งต่อมาคนไทยวันนี้จึงต้องเรียนรู้ให้เข้าใจชัดแจ้งเพื่อสืบสานรักษาพัฒนาและเผยแพร่เกียรติภูมิของชาติให้คงอยู่ตลอดไปโอคนนี้แบบว่าพูดจาเหมือนแบบ มีการศึกษาระดับด็อกเตอร์คงจะเป็นครูบาอาจารย์ละค่ะนะก็มาให้ความรู้น้องคนที่ว่าบอกว่าหาการไหว้มวยครั้งนี้ไม่หาประโยชน์อะไรไม่ได้ส่วนคุณผู้ชมนะคะคิดว่าคอมเมนต์นี้เป็นยังไงคอมเมนต์นี้ดีไหมคอมเมนต์ที่บอกว่าการไหว้ครูมวยครั้งนี้ของตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยหาประโยชน์อะไรไม่ได้คิดตรงกับน้องเขาหรือเปล่านะคะคนเรานะคะจะมาอ้างว่าโอ้ยเขาใช้งบประมงประมาณอ้าวก็เขาทำเพื่อส่วนรวมนะคะงบประมาณก็มีไว้ใช้เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิแล้วมันจะได้อะไรกลับมามันก็ได้การค้าขายไงไปเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์นะคะ กิจการกิจกรรมเกี่ยวกับมวยไทยแล้ว พอเผยแพร่เรื่องมวยไทยแล้วไทยได้อะไรก็ได้หนึ่งละค่ะได้การที่ชาวต่างชาติอยากมาชมขนาดประธานาธิบดีมาครงนะคะเข้ามาประชุมเอเปกเห็นไหมเขายังไปดูมวยไทยเลยนะเห็นไหมเพราะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเป็นสิ่งที่ Amazing ในสายตาต่างชาติแล้วพอ อีตามาคงมาดูเนี่ยโลกก็ถ่ายทอดไปทั่วโลกว่าอ่าประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยมาดูมวยไทยคนก็รู้จักมวยไทยผ่านทางนี้พอรู้จักมวยไทยอยากคิดยังไงก็อยากมาชมสักครั้งว่าโอ้มันทำไมคนระดับประธานาธิบดีฝรั่งเศสถึงได้เข้ามาชมเนี่ยนะหนึ่งสิ่งที่เขาอยากมาก็คืออยากมาดูตามรอยนะอีกสองอย่างก็คือกางเกงมวยไทยคุณไปดูเลยนักร้องละตรงละตินนักร้องระดับโลกนะเขาใส่กางเกงมวยไทยกันขึ้นเวทงเวทีการแสดงนะ แล้วถ้าเกิดมันเหมือนกางเกงช้างล่ะค่ะกางเกงช้างกางเกงมวยไทยเนี่ยถ้าจะทำรายได้การค้าขายผลิตภัณฑ์นะ เอาเงินตราเข้าประเทศเรานั่นแหละค่ะ นี่คือประโยชน์ทางอ้อมจากการที่ว่าเขาไหว้มวยไทยนะคะส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับคอมเมนต์น้องคนที่บอกว่าไม่มีประโยชน์หรือว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนะคะคนเราแตกต่างแต่ไม่แตกแยกคิดต่างแต่ไม่อ่าไม่แตกแยกเพราะยังไงเราก็คนไทยสุดท้ายนะคะเราก็ยังอยู่บนผืนแผ่นดินนี้นะคะเราก็ยังต้องทำมาหากินในส่วนของเราต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าในทุกๆช่องทางนะคะคุณป้ามีทั้ง Facebook นะคะคุณป้าขาเลาะเหมือนกันนะคะเป็นเป็นแฟนเพจนะคะเข้าไปกดติดตามได้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปอ่าหลังจากชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องคุณป้าขาเลาะด้วยนะคะเราเป็นกำลังใจให้กับคุณป้านะคะโดยการอ่าถ้าใครอยากสนับสนุนคุณป้าก็นั่นแหละค่ะเข้าไปตามลิงก์ไม่ใช่การพนันนะคะเป็นการอ่าเป็นแอปที่ขายสินค้าออนไลน์ทุกอย่างนะคะแอปสีฟ้าทุกคนก็จะรู้จักดีที่ชื่อว่าลาอะไรสักอย่างนะแล้วก็อีกแอปสีส้มที่ชื่อว่าช็อปนั่นแหละค่ะนะพูดตรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะผิดกฎของ YouTube เขาก็เลยให้คุณผู้ชมเข้าไปทุกครั้งที่ช้อปปิ้งกดผ่านลิงก์ที่คุณป้าแนบไว้นะคุณจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะก็เท่ากับว่าคุณได้แบ่งอ่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณซื้อขายให้กับคุณป้านะคะ แต่คุณก็ยังซื้อของราคาเดิมไม่ใช่ว่ากดผ่านลิงก์คุณป้าแล้วจากของสองร้อยจะเป็นสามร้อยนี่ไม่ใช่นะคะคุณก็คือของสิบเก้าบาทของยี่สิบบาทคุณก็ซื้อราคานั้นนะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณป้าก็คือได้ค่าโปรโมชั่นที่คุณกดเข้าผ่านลิงก์แค่นั้นเองนะสนับสนุนคุณป้าได้ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะแต่ถ้าใครไม่สนับสนุนคุณป้าก็ไม่เป็นไรก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อคุณป้าลงคลิปจะได้ชมคลิปต่อไปก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปของคุณป้าขาเลาะนะคะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมสวัสดีค่ะ